สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูจิ๊บอีกแล้วนะคะ ในห้องเรียนสังคมออนไลน์ by ครูจิ๊บของชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในบทที่ สอง เรื่องกิจกรรมประชาธิปไตย ซึ่งในบทเรียนนี้มีจุดประสงค์เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเปรียบเทียบบทบาทหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและรัฐบาลได้อย่างถูกต้องค่ะเด็กๆ พร้อมที่จะเรียนกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย กิจกรรมประชาธิปไตย ประเทศไทยมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และมีรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศ ซึ่งคุณครูจิ๊บก็มีคำถามท้าทายให้นักเรียนได้คิดนะคะ ว่าประชาชนจะมีส่วนร่วมในกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในท้องถิ่นและประเทศได้อย่างไร นักเรียนลองคิดดูสิคะว่าคำตอบนี้คืออะไร นั่นก็คือการเลือกตั้งนั่นเองค่ะเด็กๆ การจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน ซึ่งประเทศไทยเราจะมีรัฐบาลที่คอยมีบทบาทหน้าที่สำคัญในการบริหารประเทศและดำเนินการต่างๆให้เป็นไปตามนโยบายที่วางเอาไว้ ซึ่งก็จะมีการจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินของไทย แบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกันก็คือ ส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค และส่วนท้องถิ่นค่ะ เรามาดูส่วนแรกกันค่ะ การบริหารราชการส่วนกลางกันก่อน จะประกอบไปด้วยสำนักนายกรัฐมนตรี ลำดับต่อมาคือกระทรวง และลำดับรองลงมาคือกรมค่ะ ต่อไปเป็นการบริหารราชการส่วนภูมิภาคค่ะ เล็กลงมาหน่อย ประกอบไปด้วยจังหวัด อำเภอค่ะ ต่อมาเป็นการบริหารราชการส่วนท้องถิ่น ย่อยลงมาอีกนะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยสองประเภทด้วยกันก็คือ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบทั่วไปค่ะ จะประกอบไปด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัด และก็เทศบาลค่ะ แล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลซึ่งจะเล็กที่สุดนะคะ ประเภทที่สองก็คือ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษค่ะ จะมีกรุงเทพมหานคร และเมืองพัทยานั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นสองจังหวัดที่แยกตัวออกมา และมีการปกครองในรูปแบบพิเศษ ซึ่งจะแตกต่างจากจังหวัดอื่นๆนะคะเด็กๆ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในชั้นเรียนนี้นะคะ คุณครูจิ๊บอยากให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งเป็นองค์กรที่เล็กที่สุดค่ะ เพราะว่าองค์กรพวกนี้จะมีความสัมพันธ์และเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันของเรามากที่สุดค่ะ เรามาดูอันแรกนะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.เป็นหน่วยการบริหารราชการส่วนท้องถิ่น จัดตั้งขึ้นเพื่อกระจายอำนาจสู่องค์กรภาคประชาชนในระดับตำบล เพื่อการพัฒนาพื้นที่ในตำบลได้อย่างเหมาะสม เช่น ตำบลมาบตาพุดนั่นเองค่ะ บทบาทหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบล เช่น รักษาความสะอาดของถนน ทางน้ำ และที่สาธารณะ ป้องกันและระงับโรคติดต่อ ส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปะ ประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในลำดับต่อไปนะคะ ก็คือ องค์การบริหารส่วนจังหวัดค่ะ ใหญ่ขึ้นมา องค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นหน่วยงานในการดูแล พัฒนาพื้นที่ในเขตองค์การบริหารส่วนจังหวัดให้มีความเจริญก้าวหน้า อย่างเช่น จังหวัดระยองเป็นต้นค่ะ บทบาทหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัด เช่น ดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนเพื่อพัฒนาท้องถิ่น จัดให้มีโรงพยาบาลจังหวัด ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สร้างและบำรุงรักษาทางบกและทางน้ำค่ะ ต่อไปก็คือ เทศบาลค่ะ เด็กๆอาจจะเคยคุ้นเคยนะคะ เทศบาล เทศบาลคือเป็นรูปแบบการปกครองส่วนท้องถิ่นลักษณะหนึ่ง ที่มีเป้าหมายเพื่อกระจายอำนาจการปกครองให้ประชาชน สามารถมีส่วนร่วมในการปกครอง รวมถึงการบริหารจัดการ และการพัฒนาด้านต่างๆอย่างเหมาะสม กฎหมายได้จัดแบ่งเทศบาลออกเป็นสามประเภท ได้แก่ หนึ่ง เทศบาลตำบล สอง เทศบาลเมือง สาม เทศบาลนคร บทบาทหน้าที่ของเทศบาลนะคะ เช่น รักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชน ป้องกันและระงับโรคติดต่อ จัดให้มีน้ำสะอาดหรือการประปา ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และสุดท้าย ส่งเสริมกิจการการท่องเที่ยวค่ะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เป็นรูปแบบการปกครองพิเศษนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ จะมีอยู่สองอย่างก็คือกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยานั่นเอง เรามาดูส่วนแรกค่ะ กรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานครมีลักษณะเป็นการปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษค่ะ เนื่องจากเป็นพื้นที่เมืองหลวง มีจำนวนประชากรมาก รวมถึงเป็นแหล่งเศรษฐกิจที่สำคัญ สิ่งที่มีความแตกต่างจากการปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วๆไป เช่น มีกฎหมายบริหารราชการเป็นของตนเอง มีผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นผู้บริหาร มีอำนาจหน้าที่ในการบริหารกิจการสาธารณะ บทบาทหน้าที่ของกรุงเทพมหานคร เช่น ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ดูแลรักษาที่สาธารณะ ดูแลรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบ พัฒนาและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และสุดท้าย ปรับปรุงแหล่งชุมชนแออัดค่ะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เป็นรูปแบบการปกครองพิเศษ อย่างที่สองก็คือ เมืองพัทยาค่ะ เมืองพัทยามีลักษณะเป็นการปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ เนื่องจากเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศ มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวนมาก และเป็นแหล่งเศรษฐกิจที่มีเงินหมุนเวียนมากเลยนะคะ บทบาทหน้าที่ของเมืองพัทยา เช่น รักษาความสงบเรียบร้อย วางผังเมืองและควบคุมการก่อสร้าง ดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ควบคุมและส่งเสริมกิจการท่องเที่ยว และสุดท้ายกำจัดขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูลค่ะ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกันไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้องค์กรที่มีความสำคัญและก็ใหญ่ที่สุดค่ะ นั่นก็คือรัฐบาลนั่นเองค่ะ รัฐบาล คือ ตึกไทยคู่ฟ้าตั้งอยู่ในทำเนียบรัฐบาล เป็นสถานที่ทำงานของนายกรัฐมนตรี เป็นที่ประชุมคณะกรรมการต่างๆ และเป็นที่รับรองแขกของนายกรัฐมนตรี อยู่ที่กรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ คณะรัฐมนตรีเป็นคณะบุคคลที่อยู่ในฝ่ายบริหาร จะประกอบไปด้วย นายกรัฐมนตรีหนึ่งคน เป็นประธานคณะรัฐมนตรี และรัฐมนตรีประจำกระทรวงต่างๆ ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ คณะรัฐมนตรีมีบทบาทหน้าที่บริหารประเทศให้เป็นไปตามนโยบายที่กำหนดไว้ค่ะ ครูจิ๊บก็มีคำถามให้นักเรียนตอบในใจนะคะ โดยให้นักเรียนยกตัวอย่างบทบาทหน้าที่ผลงานของรัฐบาลที่นักเรียนรู้จักมาหนึ่งตัวอย่าง บอกผลดีที่เกิดจากการทำหน้าที่และผลงานของรัฐบาลนั้นๆนะคะ ลองตอบในใจดูค่ะ เมื่อสักครู่ครูจิ๊บให้เด็กๆลองตอบในใจดูแล้วนะคะว่าบทบาทหน้าที่ของรัฐบาลนั้นคืออะไร เรามาลองดูค่ะว่าจะตรงกับที่นักเรียนตอบในใจหรือไม่ บทบาทหน้าที่ของรัฐบาล รัฐบาลมีบทบาทหน้าที่สำคัญในด้านต่างๆ เช่น บริหารราชการแผ่นดิน รักษาเอกราชของประเทศชาติ พัฒนาประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้า จัดสวัสดิการให้แก่ประชาชน ส่งเสริมสิทธิเสรีภาพของประชาชน สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับนานาประเทศ ส่งเสริมให้ประชาชนมีคุณธรรมจริยธรรม และสุดท้าย ส่งเสริมให้เกิดความรักและความสามัคคี ตรงกับที่นักเรียนนึกในใจไหมคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ในเรื่องกิจกรรมประชาธิปไตย เมื่อสักครู่เราได้เรียนไปแล้ว ลองมาดูซิว่าเราตอบคำถามถูกต้องไหม โดย ในสัปดาห์นี้ เราจะตอบลงในใบงานที่คุณครูแจกไปให้นะคะเด็กๆ หนึ่ง จงอธิบายบทบาทหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาโดยสังเขปค่ะ ว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้น มีอะไรบ้าง สอง จงอธิบายบทบาทหน้าที่ของรัฐมาโดยสังเขป เมื่อสักครู่ก็ได้กล่าวไปแล้วว่า บทบาทหน้าที่ของรัฐมีอะไรบ้างนะคะเด็กๆ ก็ใกล้จะหมดเวลาลงอีกแล้วนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ คุณครูจิ๊บก็ขอสรุปสิ่งที่เรียนมาในชั่วโมงนี้ให้เด็กๆเข้าใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อสักครู่เราได้เรียนเกี่ยวกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรูปแบบทั่วไป ซึ่งก็เป็นการปกครองของจังหวัดต่างๆค่ะ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรูปแบบพิเศษ เด็กๆจำได้ไหมคะ จะมีอยู่สองอย่างนั่นก็คือ กรุงเทพมหานครและเมืองพัทยานั่นเองค่ะ และเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของรัฐบาล ว่าหน้าที่ของรัฐบาลมีอะไรบ้าง เด็กๆลองไปดูคลิปทบทวน แล้วก็ทำใบงานที่คุณครูจิ๊บแจกส่งด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเรียนอีกแล้วค่ะ พบกันใหม่ในชั่วโมงต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ